สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูใบกะเพราที่ปลูกในบ้านเด้อจ้ะ ตอนไม่ได้ทำวิดีโอตอนที่กำลังมันเป็นต้นเล็กๆไม่ได้ทำแต่ว่าตอนนี้มันโตประมาณคืบหนึ่งแล้วจ้ะ โอเคนะ เดี๋ยวพาไปดู จ้านี่คือกะเพราแดงจะเพาะจากเมล็ด ตอนเพาะแรกๆเราก็จะเพาะในทิชชู่ก่อนจ้ะพอเขา เริ่มจะ เม็ดจะตึงๆเหมือนจะเริ่มงอกแล้ว เราก็เอาไปใส่ในดินจะในดินธรรมดานี่แหละดินที่เขาปลูกผักทั่วๆไปอะนะแล้วก็ ไม่ต้องกบดินเยอะเพราะว่าเม็ดเขาเยอะเม็ดเขาเล็กมาก แล้วก็กบบางๆแล้วก็ใส่กล่องปิดฝาเอาไว้จ้ะ พอเขา ปองปิดใส่กล่องปิดฝาเอาไว้แล้ว พอเขา เริ่มจะ ยืดตัวขึ้น เราก็พยายามดูว่า ในกล่องมันมีความชื้นมากไหมพอไหมถ้ามันแห้งไปเราก็เอาน้ำพรมลงไปนิดๆแต่ว่าพยายามเอา พลาสติกหรือเอาฝากล่องยังปิดไว้อยู่เพราะว่ากะเพราเขาต้องการความร้อนมากจ้ะ ถ้าเผื่อความร้อนไม่ถึงเขาอาจจะยุบตายไปหรือว่าถ้าเผื่อ ดินแห้งเกินไปเขาก็ตายจ้ะหรือว่าดินแฉะเกินไปก็รากเน่าอีกมันก็ ดูแลค่อนข้างจะยากสักหน่อยกะเพรา แต่ว่าดินที่ใช้ก็คือดินธรรมดานี่แหละจ้ะดินที่เขา ปลูกผักทั่วๆไปนี่แหละ พอตอนแรกๆเราก็พยายาม อย่าบำรุงเขาเด้อเพราะว่า รากเขายังไม่แข็งแรง พอเขาเริ่มโตขึ้นมาหน่อยนึง เหมือนกับว่าเขาจะเริ่มมีใบจริงขึ้นมาจักใบสองใบประมาณเนี้ย เราก็เอานมสดผสมน้ำเจือจางแล้วก็ลดเข้าไป ปกติเหมือนที่เราลด ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปจ้ะพอแล้วก็พอเขา เริ่มมีใบเยอะๆขึ้นมาประมาณ แบบเนี้ยมีหลายใบแล้ว จะสังเกตได้ว่าเขากำลังจะเริ่มจะมีแตกยอดออกมาเราก็จะเด็ดข้างบน เพราะว่าเด็ดยอดข้างบนเพราะว่าจะให้แขนงเขาออกมาเหมือนจะเป็นพุ่มจ้ะช่วงนี้คือบำรุงได้เลยทั้งปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ นมสดผสมเจือจางในน้ำ ก็บำรุงไปเลยจะไม่ต้องกลัวเขาตายเพราะว่าถ้าเขาต้นขนาดนี้แล้วคือแข็งแรงแล้วแต่ว่าก็ยังต้องใช้อุณหภูมิที่อยู่ในบ้านความอุ่น ความอุ่นคือ ที่อิงแลนด์ความอุ่นช่วงเดือนเมษาจะออกข้างนอกไม่ได้จ้ะเพราะว่า มันยังอุ่นไม่พอมันยังหนาวอยู่ ถ้าร้อนมากๆถึงจะออกไปได้ประมาณ 20 องศาคาดว่ากะเพราจะชอบประมาณ 20 องศาจ้ะ แต่ตอนนี้ก็อยู่บ้านไปก่อนริมหน้าต่าง ริมหน้าต่างเขาอยู่ได้จะไม่ตาย ประมาณอยู่ในบ้าน 10 องศาอยู่ริมหน้าต่างอยู่ใกล้ๆกับ heating นี่คือเขารอดแน่นอนจ้ะ เดี๋ยววันหลังถ้าเผื่อเขาเป็นพุ่ม ใหญ่ขึ้นมา กว่านี้หน่อยหนึ่งจะมาทำให้ดูใหม่นะไปแล้ว ขอบคุณจ้า บาย